ชวนไปเดินเที่ยวช้อปปิ้งชิมของอร่อยที่ตลาดที่ใหญ่ที่สุดในย่านดอนเมืองค่ะ ที่นี่คือตลาดโอโซนวันมาร์เก็ตดอนเมือง ตลาดที่เรียกว่าใหญ่จริง ๆ ค่ะ พื้นที่กว้างมาก และร้านขายของก็เยอะมาก มีทุกอย่างตั้งแต่หัวจรดเท้า เสื้อผ้าแฟชั่นก็มีให้เลือกหลากหลายค่ะ มีไปยันต้นไม้ประดับ ต้นไม้สวยงามก็หาซื้อไปปลูกที่บ้านได้ที่นี่ค่ะ กิจกรรมก็มีแน่นๆ ให้เดินทั้งหมดต้องหิวก่อนแน่ๆเลยค่ะ ไปหาของอร่อยทานกันเริ่มกันที่ร้านสาวเส้นขนมจีนน้ำยาค่ะ มีน้ำยาให้เลือกชิมหลายแบบเลย ของเราต้องกินน้ำยากะทิและก็น้ำยาป่าค่ะ ผักเติมฟรีได้ไม่อั้นเลยนะคะ รสชาติอร่อยกลมกล่อม ลูกค้าติดใจค่ะ ทั้งขาประจำและก็ขาจรแน่นร้านเลยค่ะ เดินมาอีกหน่อยนะคะ ก็ต้องสะดุดที่ร้านนี้ค่ะ ปั่นละมุนน้ำผลไม้บุฟเฟ่ที่ดีต่อสุขภาพค่ะ มีทุกสูตรเลยนะคะ ที่บำรุงร่างกาย จัดไปค่ะวันนี้ขอเพิ่มความ fresh ให้กับร่างกายสักนิดนึงค่ะ รสชาติดีอร่อยชื่นใจเลย และมาตลาดนี้นะคะ ต้องไม่พลาดที่จะมาลองชิมขนมไข่เต่าค่ะ ร้านนี้เลยค่ะ ของอร่อยที่หมดเร็ว มีเจ้าเดียวในตลาดนี้เลย อร่อยจริง ทอดกี่กระทะก็ไม่พอ ร้านนี้คิวยาวไม่พักเลยนะคะ ร้านเนยกรอบอยู่ใกล้ๆกับขนมไข่เต่าเลยค่ะทำกันไม่พักเลยจริง ๆ และก็อร่อยจริงค่ะ เนยกรอบหอมหวานอร่อยกินเพลิน 4 ถุง 100 ยังไม่พอค่ะเอาจริงๆ และพลาดไม่ได้นะคะ กับร้านส้มตำวิปริตค่ะ ส้มตำที่ว่าแซ่บแล้ว แต่แม่ค้าสวยแซ่บกว่าค่ะ วิปริตยังไงให้คนติดใจรสชาติส้มตำได้ขนาดนี้ ไปตลาดโอโซนวันต้องลองนะคะ ทุกเมนูอาหารอีสานรวบรวมไว้ที่ร้านนี้ค่ะ และพลาดไม่ได้ค่ะกับสายชานมไข่มุกของร้านนี้เลย โมเอะชาค่ะ ไข่มุกหนึบๆชานมหวานหอมอร่อย เดินกินเพลินๆพร้อมช้อปปิ้ง ฟินค่ะฟิน เป็นอีกตลาดใหญ่นะคะ ย่านดอนเมืองที่เดินเพลินมากๆค่ะ อยากได้อะไรที่นี่มีหมดไม่เชื่อแวะมาลองเดินเที่ยวดูนะคะ รับรองต้องมาเดินซ้ำอีกหลายรอบแน่นอน